I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
ดีข่อยพี่น้องตั้งหลายตอนนี้อยู่หน้าบ้านน้องแป้งนะคะนี้ก็น้องบอง
สวัสดีค่ะ
<laughs> น้องแป้งนะคะก็อ่า ตอนนี้กำลังจะออกบ้านเพราะว่าเมื่อวาน เอ่อสุดท้ายก็มาจบที่บ้านน้องแป้งนะคะทั้งสามคนนอนด้วยกันที่ กลางบ้านของน้องแป้งตรงนี้นะคะน้องบวงก็จะนอนริมสุดน้องแป้งนอนตรงกลาง
โอ้ ดึมดึมดึมยังไม่ได้เก็บเลยอะ
แล้วก็ น้องเมย์นอนริมสุดนะคะก็ เช้าวันนี้ก็แปดโมงแล้วไม่เช้าแล้วนะคะคือตรงนี้เหมือนเช้านะคะเพราะว่าไม่มีแดดนะคะที่ที่ ที่ตรงนี้อืมเดี๋ยวยืม <laughs> รองเท้ารองเท้าแม่ใส่ก่อน <laughs> เพราะว่า เอารองเท้ามาอันเดียวนะคะบรรยากาศตอนเช้าเนอะดูนะคะ เดี๋ยว มาดูตรงนี้โอ้ เชฟ <laughs> ยอดแสงเป็นเชฟนะคะ เอียงอะเออลูกจีนะ โอ้ เอ่องานนี้ฝีมือแม่กับอะไรนะยอดแสง อร่อยแน่นอนนะคะ โอ้แม่เตรียมกับข้าวไว้ให้แล้วนะคะ ก็คือข้าวผัดบอกว่าเอ่อไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะ ก็แม่ก็ได้ผัดข้าวผัดด้วยแล้วก็มีปีกไก่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปตลาดก็เลย อืมตอนแรกก็คิดว่าจะไปหาของกินในตลาดนะคะแม่ก็เลยทำทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ถ้าถ้านั่งกินข้าวเสร็จก็น่าจะไปตลาดกันนะคะวันนี้ชุดสีแดง เหมือน
แดงไว้ก่อน
<laughs>
แดงไว้ก่อน
แดงแดงไว้ก่อนนะคะเป็นแบบ
แดงไว้ก่อน
สไตล์ของน้องแป้งก็เหมือนกระโปรงอืมกระโปรง <laughs> กระโปรง
กระโปรง เมื่อวานก็กระโปรงวันนี้ก็กระโปรงอีก
กระโปรง
อ๋อ ไม่ใช่ที่ตลาดเขาไม่ให้เรานั่งกินใช่ปะ
อ๋อ
เราก็เออแบบ
คือ
ลองท้องไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ตอน อ่าตอนแรกก็คิดว่าจะไปหาอะไรที่ตลาดแต่ว่าที่เขาโควิดแล้วเขาไม่ให้นั่งกินที่
อืม
ในตลาดนะคะก็เลย
พี่อีมาอีกคนเนาะเรานี่โอ้ครบทีมแล้วเนี่ย
เออ ก็ คำอีนี่
คำอีติทุล่าว่ะ
ติดธุระ มาได้แค่แป๊บเดียว
ไม่หมดค่ะนี่
ดู ดูยอดแสงกับดูเราใส่เสื้อก่อนนะคะนี่ <laughs> ยอดแสง
เราเหมือนกัน
เราเราลุกจากเมืองน้ำอ่ะ ยอดแสงหนาว
เมืองอะไรนะ
แม่ก็ใส่เสื้อสั้น
กัดว่ะ
โอ้มกัด <laughs> โอ้โห ไปปั่นถ่ายที่ไหนเนี่ย
ปากแดงมาแต่ก่อนเลย ปากแดงมาก่อนเลย
<laughs> ไม่ใช่ข้างในมันมืดไม่เห็นก็เลยใส่เอาใส่เอาซื้อออกมาข้างนอกมา
อ๋อ เออเจ้า เฮ้ยไรเอออะไรเออมันมันแดง
<laughs>
โอ้โห มันแรง
ไหนไหนไหนไม่แดง ในกล่องมันแดง
โลเต้าเจ้า
<laughs>
ตกใจอันโอ้
กำก็หายอะกินก่อนอย่าไปอันนั่นเนาะ
เจ๊ มานั่งกันเลยมานั่ง เชียร์กันเชียร์กัน
มาเลยแม่ เอามาเลย อ่ำกินเดิมเดี๋ยว <laughs> พอน้องแป้งแล้วยังไม่กินใช่ไหม
อืมไอ้บอกเขากันกลมหัว
หันเฮ็ดตีหนตั้งเนี่ย
นี่คือแบบ
โรจีแล้วมานั่งไหม
พอดพอดกันไม่ได้ของตัวเอง
<laughs>
เหรอ
โอ้ยเดี๋ยวก็ออกแล้ว
โอ้ยนี่น้ำพริกของถั่วเน่าเจ้าสดี
อ๋อเจ้าเสน่ห์นะเดี๋ยวเราต้องชิมเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดเสน่ห์ของน้องแป้งเปล่า
ไปเลยต้องมาเชียงตุงบ่อย
<laughs> เดี๋ยวต้องมาชิมอีกอะมีพริกพริกป่นและพริกตำใส่ต้มกัน
ๆมันเน่า
ถั่วเน่าอ๋อ
อืม
พริกกับถั่วเน่านะคะ
แล้วแต่เอาว่าตักเลย กินนะ
มาแล่มากินนี่แล่
เอาเขามันตักแล้วอ่ะ
อ๋อ
อ๋องั้นเรากินเลยเนาะเดี๋ยวเราต้องรีบไปเดี๋ยวเขาจะรอเราเนาะ
เออเราต้องไปอะไรนะ
กินก่อนเลยน้องแป้ง
ตลาดนะคะมามามา เอานะคะคราวนี้นี่
อืม
ถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์ ก็
แต่มือคำว่า
เดี๋ยวจะ ใส่ตรงที่ข้าวแล้วก็
ไม่ไม่
จะชิมดูนะคะ
ไม่ไม่นะมั้ง
เดี๋ยว
นั่งนั่งนี่นะ
ถ้าติดเสน่ห์ถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์ของน้องแป้งเดี๋ยวมีกลับมาอีกรอบสอง <laughs> นี่นะ กินกับข้าว หรือว่าจะกินเล่นหรือว่าจะกินกับอะไรนะ ส้มอะไรอย่างนี้ไปเพื่อเพิ่มไอ้ผงชูรส อ่าเกลือเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้นะคะอย่างนี้อร่อย กินกับมะม่วงเปรี้ยวของเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อร่อย ไม่ได้เผ็ดมาก เผ็ดพอดี อ่าพอดี
พี่เหมยสงสัยชอบเผ็ดแน่เลย ชอบเผ็ดไหม
กว่านิดๆเผ็ดเหรอ
มันก็นิดๆก็แต่ถ้าสำหรับเราก็ไม่เผ็ดแต่คิดเผื่อไง
น้องคิดเผื่อคนไม่ชอบเผ็ดใช่ไหม <laughs> คือมันไม่ได้เผ็ดมากเกินไปแบบ
อืม
ขนาดคลุกคลุกกับข้าวก็ยังแบบโอเคแล้วนะคะ
โอ้
อ่ะบางที่ถ้าเผ็ดก็คลุกกับข้าวแล้วก็
นี่คืออะไร ถ้วยหนู
มันจะเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าพี่ๆที่สั่งจากน้องแป้งไปก็คงจะรู้เนาะว่าอร่อยอร่อย
ใช่ไหมอะไรไหม เฮ้ยชุดเดิมไม่เปลี่ยนนะ ไม่เปลี่ยนนะจำได้
ถ้าใครยังไม่ได้ไม่ได้สั่ง
ตอนมายังไม่มีโต๊ะอันนี้อ๋อ
น่าจะหมด
เออมันจะมีเป็นแบบโต๊ะพับ
หมดออเดอร์ ออเดอร์หมดแล้วมั้ง
อันนี้เพิ่งทำใหม่นะ อ๋อเริ่มหมดแล้ว บางคนไม่ได้นี่คือแบบน้องแป้งต้องทักหาแล้วเนี่ย
<laughs> หมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้วนะคะ <laughs> อร่อยไง
แต่แต่เดี๋ยวจะเปิดจองอีกทีหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวจะเปิดจองอีกทีหนึ่งอร่อยค่ะ
กินเขาก็ทนน้องไปก่อนวันนี้
ก็ <laughs> อร่อยถั่วเน่าก็อร่อย เพราะว่า มันแบบ ก็กินบ่อยอะเนาะก็เลย อร่อย คลุกกับข้าวนะนี่ เดี๋ยวพี่ๆน้ำลายไหลแล้ว <laughs> อืมทางนี้มืด ทางนี้โอ้โหสวยเลยสองคนนะคะ
ต้องมานั่งฝั่งนี้ อืมมานั่งฝั่งนี้สามคน
<laughs>
มานั่ง
มาเนี่ย
ใช่ไหม
หลัง
อืม โอสมาเตอร์
อ้าว <laughs> อือหือนี่นะคะ
กินไม่หงสวยไง
แม่ผัด
กินไม่หมดเมื่อกี้เพิ่งจะแต่งสวยมาใช่ปะ
<laughs> ใช่
มัน อืมกล้อง
กินไปก่อน
กล้องมันขยายไปอีกอีกนิดนึง
ให้ท้องอิ่มไปก่อน
เห็นไหม
อืมเอาเลย
ขยับมาเลย นี่เมีย
ได้อยู่ได้อยู่ โอเคแล้ว เพราะว่ามันข้างๆมันขยายไปอีกนิดนึง
อ๋อ
อ๋อ
อืม อ่า ดูเอานะคะ ว่าเชียงตุงเป็นยังไง
อืม
ใส่เสื้อ <laughs> อย่างกับจะไปเกาหลีนะ
ไม่เห็นแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งให้
อ๋อ อันนั้น <laughs> อะไรไปวะ
ทำไม
อ๋อ
นึกว่าปั๊บ
โอ้โห วันนี้กินข้าว โอ้มา มาเจอ อ่า คนหน้าเรียวแล้วเราแบบกลมอยู่คนเดียว
เอาใครอะใครหน้าเร็ว
อันนี้หน้าใหญ่กว่า
ดูดิเรียวทั้งสองคนเลยอ่ะ อันนี้กลมอยู่อย่างคนเดียวอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปทุบ
<laughs> คือ
ทุบขึ้นหน่อยนะให้เหมือนกัน
เดี๋ยวไปเกาหลี
ไม่มีแต่ทุบหรอกมีแต่เพิ่มใช่ปะ
โอ้ อันนี้กลมอยู่คนเดียวดูจริงๆ
อันนี้คือแบบเหมือนกระจกเลยอะ
เอออันนั้นกระจกอัน
สองกันจบ
<laughs> ใช
นี้กล้องอื่ม
มาได้กินได้ไหม
เออกินนะเออ
กินเดิมจ้า
กินดิกินแล้วน้อยกำก็กิน
พี่ใหม่อันนั้นรอเราอยู่ละกะ
กินเขาละ
อืมปิ้งปิ้งไฟออกมา
อ๋อ อันนี้ก็ปีกไก่ ปีกไก่โค่ใส่อย่างนั้นเนี่ยมาพริกมาลา
มาล่า
อืมมาล่าเช้ามาล่าแต่ว่า ไม่ได้ใส่มาล่าเยอะขนาดนั้นนะ
กลัวไม่ชอบพริกไง
อ๋อแค่แค่ได้กิน
อืม
แค่ได้กินมาล่าเออหอมหอม
นิดนิดพอ
ก็ตะเกียบก็ ถ้าใครคีบไม่เป็นก็จะลื่นเอาลื่นเอานะเพราะว่ามันเป็นสแตนเลส
ใช้เหล็ก
ถ้าคีบก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เอามือเอาเอามือเอา
ถ้าคีบก๋วยเตี๋ยวนี่อย่าพูดเลยค่ะ ไม่ได้กินแน่นอน
ปื๊ดปื๊ดเลย
<laughs> ไม่ได้กินแน่นอน มันจะลื่นเอาลื่นเอานะ
กำไปเอ่อรถที่ไปจอดอยู่ไหนนะติดประกาศนะ
ไม่ติดจอเหรอ
ไม่ติดจออยู่ค่ะ
อัน แล้วก็มันติดไปตีแล้วก็พี่ใหม่หอนาฬิกาเอา
อ๋อหอนาฬิกาเรื่องอะไรนะ เป็นจอดที่นั่นกันนะ
อ๋อ อืมโอเคเดี๋ยว กินยั่วพี่ๆไปเยอะๆเดี๋ยวกลัวอยากกินถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์นะคะ เดี๋ยวไป จะรีบกินข้าวแล้วจะไปดู สระน้ำน้องแป้งยังไม่เคยยังไม่ไม่ยังไม่เคยเห็นนะคะแล้วก็จะไปดูสวน <laughs> ยังไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ในคลิปเออโอเคนะคะกินข้าวก่อนนะคะ ไป นี่นะคะ ไป บุกเลย ข้างหลัง โอ้ห้องน้ำมีตั้งอีกสองห้องในบ้านมีอีกห้องหนึ่ง น้องบัวหอง
หลังบ้านอีกห้อง
คือเคยมาแล้ว
ทางนู้นก็มีอีกห้องนึงอ่ะ
ต้องไปทางนี้ใช่ไหม อ๋อ
โอ้
ตอนนี้คือ นี่ยาไม่สูงเท่าที่ตอนที่น้องบัวหองมาแล้วนะ
ตอนนี้เขาปลูกผักใหม่แล้ว
อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรเนี่ยในในเนี้ย ยาอะไรสมุนไพรเนาะ
ยาสมุนไพรค่ะ น่าจะเป็นสมุนไพรอ๋อบ้านน้องแป้งยังมีอะไรนะที่โม่ข้าวที่วันนั้นไปเมืองยองแล้วโม่ข้าวโบราณนะเออ
เออ แบบโบราณเนาะ
โอ้ใครเป็นคนสานอันนั้นเนี่ย
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
ใครสานใครสานอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้แต่มือเป็นซองสารซองแล้วก็
ช่องสลัด
สานซ่องนะ
เอามาใส่ถั่วเน่านี่กัน
อ๋อสานเดียว
ฮัลโหลสองก็ นี่มันเป็นระเบียบแล้ว
<laughs> นี่ นี่นะคะ
คือแบบเรามาด้วยเนาะพี่แป้ง
โอ้ผักตัวน้อย
ตอนมาเนี่ยก็ลุกลง
<laughs>
ใช่
ลังลงไว้ก็เหลือเนาะ
ตอนนี้คือโอ้ เออไม่เหมือนไม่เหมือนวันนั้นที่ อันนี้เข้ามาถ่ายแล้วนะวันนั้นมา
ไปไปดูน้อง
เหมือนหญ้าหญ้านี่เท่าเหมือนจะเท่าเอวแล้วนะ
เป็นป่าอเมซอน ตอนนี้แบบระเบียบแล้ว
เออมันกุ๊กกับมีเนาะ
เจ้าอะหมักกุ้ง
อืม
เออมากุกเออ
เฮ้ยสวนเด็กแค่นี้มีเยอะเลย
อะไรนะ บางพี่ๆบางคนไม่รู้จักไงมากุกเงินนะเป็นห้องยังเป็นห้องยัง
มันมีโอกาสหน่อยไหมนะ
มิด
โอ้อันนั้น
อืม
หลังบ้านน้องแป้งเป็นหนองใหญ่ๆเลยนะคะไม่เคย
เออเนาะ
ไม่ ไม่เคยเห็น
อะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
ไม่ก็ไม่เคยเห็นน้องแป้งถ่ายก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบ
ไป ใครยังข้ามไปไปถ่ายน้องไปเล่นอะไรเนี่ย
แล้วสงสัยอันนั้นน่าจะ ไม่ทันดู
เออ
ดูก็ทำสวนแล้วก็ไปอันนั้น
กล้าไหมคะกล้าเข้าไหมเนี่ยพี่เหมย
เข้าอยู่เนี่ยใส่รองเท้าแม่เข้ามาเนี่ย
เอ๊ะ
เออนี่ใส่อะไรวะนี่ใส่รองเท้าอีปอปะ
<laughs> นี่ ยืมรองเท้าแม่มาเนี่ย โอ้ยผักทนน้อย
เนาะ
เป็นของชอบเลยนะ
จิ้มน้ำพริกเองเนาะ
เออ อร่อยอ่ะ
ใส่รองเท้าแตะ
โอ้โหประตูทางนี้ก็ ทำแล้วทำเมื่อไหร่เนี่ย
มีผักอะไรบ้างคะเนี่ย มีผักตรงเนี้ยมีแล้ว
นี่ประตูหลังบ้าน ประตูหลังบ้าน
เออหอมเขาเนี่ยน่ะ
อ๋อ
โอ้ปลูกผักโอ้แดดจะออกแล้วนะคะดูจากตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งทักทายนะเดี๋ยวจะอันนี้ แก่แล้ว
อืม
อ๋อถั่วพูก็มี พี่ที่ที่ที่สวนพี่ใหม่เขาก็ปลูก
อืม
ถั่วพูจิ้มกับน้ำพริกปลาอร่อย
โอ้โห
แต่อันนี้ไม่มีใครกินเลย
ตอนนี้
<laughs> ปลูกไว้ไม่มีใครกินเลยแก่
จะกลับได้ไหมเนี่ย
อ๋ออันนี้เอาไว้เอาเอาไว้เอาไว้ทำอะไรพันมันอ่ะ
พัน อ๋อ
มันจะเป็นเมล็ดข้างในมัน โอ้ แก่หมดแล้วขนาดเล็กๆขนาดนี้ยังแก่แล้วนะเนี่ย
แกหมดเลย ที่นี่มันเป็นป่าลูกรังอะกะคาโกยกะวะ
บ่อบาดาล
บอกปลา
เห็นน้องแป้งตักโอ้โหเหมือนอย่างกับอันนั้นมากเลย
ของก็ได้เลยเนี่ย อะไรอย่างจริงเหรอ
ตักน้ำอย่างกับเหมือน ลำบากมากเหมือนหนักมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
<laughs> แต่ตรงนี้ แต่ตรงนี้ดูนะ
ขึ้นมาตั้งอยู่
นะคะดูข้างบนนี่ก็
มาช่วงหน้าฝนนะ
เออเดี๋ยวโกอะไรนะทาดทากนะ
อืม
<laughs> ไม่มี
บอกปลาก็
อ๋อบ่อปลานี่ ที่คิดไว้นี่เหมือนใหญ่กว่านี้นะ <laughs> ที่เห็นในคลิปแล้ว
เหรอ เหรอ
เออที่ใช่เห็นอะไรตั้งแต่สร้างแล้ว เหมือนเหมือนดูแล้วเหมือน
อ๋อ
จะกว้างกว่านี้นี่อ้ามีปูด้วยแป้ง
เหรอ
ปูหวาน ตัวใหญ่กว่านี้
ไหน
เนอะอยู่ริมริมอันนั้นน่ะ มีปูมีปูกระเดิบกระเดิบด้วยดู
อ๋อเออฮันนอตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียว
เออช่างมัน
อยู่ริมสุดๆคือดูในอ๋อ มันเป็นแบบ
ไม่ใช่ตอนนี้มันเป็นต้นไม้อะไรแบบบังไปหมดแต่มันก็ยัง
คราวนี้ ติดติดถนนเลยนะคะเอ่อหลังบ้านน้องแป้งก็ อ๋อมันก็ยาวริมถนน เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วคือเห็นมาเห็นแล้วรู้เรื่องแล้ว ถนนถนนดีแล้วนะคะนี่ดีถึงนู่นเลยโหบ้านหลังนู้นมันแบบ
ดีแล้ว
ใหญ่มากเออกว้างที่ดินกว้างมาก
โอ้ปลา
ปลา
ลุบลับ
ปลาตัวใหญ่กันหมดแล้วมั้งยังไม่เคยเอา จับมาใช่ไหมเนี่ย ตั้งแต่ทำเนี่ยหลายเดือนแล้วนะ
บางตัวก็หมดอายุของมันแล้ว
อ๋อเหรอ
อืม
ปันนี่นะ
อืมอันนี้
อ๋อ โอเคก็ดูแค่นี้แล้วก็ มีเวลาน้อย <laughs> เวลาน้อยเพราะว่า <laughs> ยังไงเรามา
เวลา
เรามามีมันมีเวลาจำกัดนะคะ
จำกัด
ไม่ได้ไม่ได้อยู่นานไปไหนก็แป๊บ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 เหมือนล่องหนนะคะก็ไปนี่แป๊บไปนู่นแป๊บโอ้ย ตอนนี้ก็ได้เจอแล้วสวนน้องแป้ง เห็นแล้ว <laughs> ก็
เห็นแล้วนะ
จุดพักตรงนี้ก็ เห็นน้องแป้งมานั่งตอนหน้าร้อนก็เหมือนแบบ เหมือนแบบน่าอยู่มากแต่ตอนนี้ไม่เห็นน้องแป้งมานั่งนานแล้ว
ไม่ได้
<laughs> น่าจะเอาอะไรนะ อูอ่ะยังก็
ไป
เปเปอ่ะมานั่งแล้วก็
มีที่นั่งนก
นั่นนะ
ไม่ได้ทำความสะอาด
อ๋อ
อุ้ย
คือไม่ตอนตอนทำแรกๆนี่โอ้โหเห็นมาบ่อยมากเลยนะ
หน้าฝน เออ
แต่ตอนนี้ <laughs> ไม่เห็นมาเลย ข้างหลังข้างหลังน้องแป้งก็สร้างบ้านได้อีกตั้งหลังหนึ่งนะคะ
โอ้โหพี่เหมยมาไหมอะ
กว้าง กว้าง <laughs> กว้างจริงๆโอเคกินข้าวเสร็จแล้วก็ เก็บของ ย้ายบ้านย้ายบ้านอีก <laughs> กินข้าวไหนบอ
น้ำลา
อ๋อกินน้ำละ พอน้องแป้งคือคุยสนุกมากนะภาษาอย่างโอ้โหบดนะ <laughs> ภาษาอย่างโอ้โหบด
ผู้ที่เอ็กหน่อย
<laughs> อีกหน่อยหน่อยภาษาไทยภาษา
ๆภาษาไทยเอ็มหมอฮะ
ภาษามานเนาะ ภาษามานเนาะ
ภาษามาเนี่ยหมอ
อ๋อ
หมออยู่หมออยู่
เออเก่งหลายภาษาอยู่ลูก
เลย
<laughs> ฮัลโหล
หมอไว้อยู่จอมบนรถเลย
อ๋อ <laughs>
เหมือนเหมือนปีน้องเมืองยองนี่แหละเป็นน้องเมืองยองเนี่ยเออมาเร็วเนี่ยพี่น้องอาขาเขากาเนาะพี่น้องอีกอเขาเมื่อมเจ้า
เออมีอยู่ มีอยู่อีกหน่อยกินข้าวอะไรกินกาแฟไง
กินอยู่
อ๋อ
กินนะน้ำกินนะ
มันกิน อิ่มแล้วกินน้ำ
อ่า อ่า
เดี๋ยวแม่อะไรกินข้าวคนเดียว
กินแบบกินเยอะ
<laughs> กินข้าวคนเดียว
เนาะ กินข้าวคนเดียว
คนเดียว ภาภาษาลื้อกับภาษาไทยผสมกัน
อันนี้ออกกลับเลย
ภาษาหรือภาษา
ขาดชื่อตามไม่ได้
ขืนภาษาไต
วันนี้ขาดแล้วอ่ะกลับมา
เอามันเป็น
เออ
ก็โห
อันเดียวไตขืนลือเออเป็นอันเดียว
มันเป็นเดียว แต่ว่า
คน
แต่ว่า
แต่
ทำมา
ภาษามัน
ว่าอัน
อ๋อก่อนมันโคตรมันตายอ่ะ
เขาฝากภาษาคืนนะอันเนี้ย
อันนี้ปากภาษาขืนเออ
เพิ่นเออแต่ว่ามันก็ ฟังบ่รู้เรื่อง
ทั้งหมดเลย
โปโปว่า
คล้ายๆกันอยู่
ค่าอยู่แต่ว่าโปว่าอันกำอันดีอย่างอันดีมันกำเนี่ย
เออ
มันฟังหยาบ
อืมทั้งหยับ
มันฟังออก
เขาเขาที่ว่าตัวสูเนี่ยว่าถือ
ตู้
ตู้เออนั่นเป็นตู้
เออ แบบโต๊ะเก่าในตู้เออ
อ๋อ
อันนี้เขาเป็นตู้
ตู้สู้เออ
แล้วก็ขืนในมีหลายเมียวกันนะเมืองเชียงตุงเนี่ยตั้งพูดในขืนวู้
อ๋อ
อ๋อ
ตั้งเมืองลัง
เสียงเสียงมันอันคล้ายเหมือนกันอยู่อันตู้อยู่อันนั้นตู้อยู่นะ
เออ เออจะคล้าย
อันดีมึงยองมันเอาว่าตู้อยู่
ๆตู้
เสียงมันปึงไม่หรอ
มันก็เสียงมันเปิ่งกันอีกนึง
ตัวคอยนี่นะคอย
เออตู้มันคอย
นี่คอย
จะป้าคอยอันนี้มันป้า
อืมไม่ค่อย
อ๋อ
ไม่ค่อย
<laughs> โอ้ยอันนี้อันนี้เป็น อะไรนะแต่ขืน
เออคืน
เอออันนี้ขืนจริงๆ
ไม่ขืน
<laughs> ขืน อันอันอีโปเขานี่ใต้
ขืนใต้ใต้ขืน
ขืนใต้ขืนใต้ใต้ลงอ่ะ
ปอเป็นขืนเมเป็นใต้
อ๋อ <laughs> ผสมหลายนี่วะผสมหลายนี่วะ
ปอเขาเนี่ยเป็นขืน เมเขาเนี่ยเป็นใต้ตั้งโต๊ะอ๋อนี่เนี่ย
อ๋อ
ใต้
<laughs> อ๋อใต้ผสมหลาย
เขาเป็นขืนใต้
ขืนใต้
อืม
อ๋อหมูอ่ะใต้นี่มีหลายใต้นี่ <laughs> หมูว่ากันใต้
ใต้ใต้ใต้ในมีอยู่สาม สามสิบสอง
ป่ะ
สามสิบห้า กะลาในกะลาหรือใต้มีสองเนี่ยเขาในมีสามสิบห้าเขาในมีสามสิบสอง
เออ
เอาช่วงกินข้าวกัน
อ๋อ
ใต้ในมัน
แล้ว
ปอปอใต้อันตั้งอัน
นี่นะ
ตั้งตั้งย่างเขาปากนี่
เป็นทางเมียว
เออไทยเมียวอันนั้นแค่ฟังหยาบแรง
เออฟัง
ตั้งยังตรงนี้ฟังใครกูเรื่องอีกหนึ่งอยู่
อืม
ปออันตั้งตั้งย่างเข้าเข้าปากอโล เหมือนกำเนี่ยฟังอ๋อ
ป้าไปแล้ว
ฟังมาเลย
เอ็ดเออเพราะว่าอันตี
นี่วะ
อัน
ปอมทางเขาก็ไม่ได้
เขาอัน เฮ็ดเตียนสามหนาวเป็นเป็น
เป็นเล็กมั้ย
น้ำ
อันตั้งย่านเนาะ
ใจ
เจอ
เขาเขาเป็นใต้ตั้งยาน
เล็กมันเป็นใส่น้ำยาเนี่ย
อ่ะตับคนนี้เขาใครปากใคร ใครลากกับกำปากกำตั้งเหนืออีดิ
อ๋อ
อย่าเมืองเขาก็เขาลากเออ
ก็เลยฟัง
เขาลากกำเมืองเหนือสมิเทียงเออเขตเมืองเหนือใต้เมืองเหนือนั้นสมิเทียง
อ๋อ เนี่ยมีกระตั้งใต้เชียงตุงเนี่ยฟังเข้าใจ
มันครับ
<laughs> ฟังเข้าใจอยู่ ฟังเข้าใจนิดหน่อยพอไต้อันดี
มันครับ
ใหม่นี่นะใหม่นี่นะ
ตั้งตั้งไก่ผู้นี้ฟังออกแล้ว โอเคเขาน้องแป้งนี่เดี๋ยวเก็บของแล้วจะย้ายบ้านแล้วอย่าเก็บมีของแค่นี้เอาอะไรนะตุ๊กตาไปด้วยนะ <laughs> ตุ๊กตาจะย้ายบ้านไปบ้านน้องบัวหองนะคะนี่ สามคนไปนอน มานอนบ้านนี้แล้ววันนี้ก็ย้ายบ้านนะคะเดี๋ยวเก็บของก่อนเลย
ยายยายวานยายวานยายวานไปทางไหนเออยายวานไปวานเนาะ
จะย้ายบ้าน ไปบ้านนี่แหละ
วาน
ขอเจ้าภาษาวันถึง
น้องอ้อ คุณน้องอ้อ
หนองอ้อไปหนองอ้อเนี่ยเนี่ยเขาเป็นหนองอ้อเขาเป็นหนองอ้อเนี่ย
อ้อแอะ เขาเป็นน้องน้องอ้อ
เขาได้เป็นกบอ่ะ
น้องอเอง
เนี่ยเพราะว่าห้องกบไปกัน
ก๊อฟ
ก๊อกเนี่ยเขาเป็นก๊อกเขาเป็นก๊อกเขาได้เป็นกบเขาเป็นเมืองเหนือเนี่ยกบ
ก๊อบเลย อ่ากบเลยเนี่ย กบ
เออ
เออเสียงมันเจอ
ต้นไม้ก็ต้นไม้เลย
เจอเสียงมันเดี๋ยว
ก๊อกเออกบ
โอ้ยก๊อบไหม
กบเออ
ก๊อบก๊อบนี่พอเป็นลือนี่พอออกเสียงอันดีก๊อบไม่ก๊อบยังเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ก๊อบก๊อบก๊อบอันไม่ว่ะก๊อบโคเนี่ยเอาผ้าก๊อบ
อ๋อ
กบเอ๋กบเอ๋กันเลย
ครบเอ๊ะ
กบกบก๊อบโอ้ ภาษาคือ พูดพูดไปพูดมาแล้ว <laughs> งงมากนะคะโอเคไปเก็บของก่อนเนอะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ของเยอะมาก ค่ะตอนนี้ก็พร้อมออกจากบ้านน้องแป้งอีกแล้วนะคะจะไปไหนก็รอดูอีก
โอ้แบกกระเป๋า
<laughs> แบกกระเป๋า
เยอะเลย
อ่าคือ
หนักไหม
ก็หนัก
พอสมควร
อีอิด หนักอีด
กิโล
<laughs> ประมาณสาม
สามโลนี่ สามโลนี่นะได้อยู่เนาะ
สามโลเออ
สามโลกล้าอ่ะ
<laughs> ไม่ยกด้วยแล้วเหรอ
ใจนะว่า สามโลผมก็จ่อยไปกี่แน่
<laughs> มั่วบัวกะ
อันเจ็ดโลนี่มีกันเนาะเจ็ดโลเจ็ดโลนี่มีอะ
มีเหรอ <laughs> มี นักเอียงกลมหูมันอ่ะ
ได้ยังก็มูมัน
อ่า
เสื้อหนาวอ่ะผมหู
ก็สามโลมันเป็นจ้อยงี้น่ะจ้อยก็มันอินกันหมดละ
อ๋อ เออ
สามโล
<laughs> น้องแป้งกำลังรอน้ำร้อนอยู่นะคะ
สอบ
ชอบกินชอบกินกาแฟ
นี่มันเขานำยาวอ่ะ
อ๋อกินน้ำอย่างนึกว่าที่ใส่กาแฟอะไรกัน
ยาสมุนไพร
สมุนไพรอ๋ออันนี้อย่างอ่ะอันตากไว้นั่นนะอ๋อ
ตากนั่นนะเออ ไม่นี่จะรีไว้
เป็นฮักอีหยังอ่ะ
พักไหม
อ๋อ ฮักไม่
ไหน
อันนี้อันนี้อันนี้คิดว่าดูในอันนั้นแล้วใหญ่มากเลยนะแต่มันไม่ใหญ่นะน่ารักน่ารักดี <laughs> อ๋อ
เนี่ย เอาใส่เครื่องบินมานั่นนะ เอาเครื่องเครื่อง
เอาเอาตั้งอันนั่นมือแอวอันนั้นบุญมาอะไรมา
เออใช่
สะพายมาเลยค่ะเขาจะได้โอ้ <laughs> สะพายขึ้นเครื่องเลย
เออ คนอะไรนี่
แต่อินนี่กะนำหมวกกันหน่อย
เนี่ย
หมวกนี่ชอบมากเวลาถ้าไปแบบข้างนอกเงี้ย
ไม่ต้องเปิดเปิด
ไม่ต้องกางร่มเลยนะเท่าร่มเลยอ่ะ เท่าร่มเลยนะคะ โอ้ยตอนนี้คือ เริ่มร้อนแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าเหนื่อยหรือ มันหนัก มันไม่ค่อยหนาวแล้วนะคะตั้งแต่ตื่นมานี่เย็นเย็นอยู่ แล้วก็พ่อน้องแป้งก็จะหมกมุ่นแต่ถนน <laughs> ซ่อมถนนอยู่พ่อน้องแป้งคุยเก่งมากคุยสนุกมากนะคะ โอเคพร้อมไป บ๊ายบาย เอาคิตตี้สีชมพู
ไว้ไว้ลามากขึ้นเนาะ
เลยนะเออ
มากน้ำนี่เนาะนั่นฮะ
อันที่ พับพับปิดปาก
มีในรถนะ
อ๋อมีอะไรก็ว่าอันที่เข้าตลาดเมื่อเนยแม่มาพงมาแทง
โอ้ <laughs> สั่งไว้แล้ว พอปุ๊บมาค่ะ
มาพงมาแทงมาแพ้ก็ปอกไอ้ เมื่อแล
เมื่อพกมากิน้น้ำพริกกับเอียงกินกับหมอกน้ำ
ว
ฮัลโหลมีมี
ฮะหมอกน้ำ
<laughs> หมูกินนะ
แล้วอยู่นะ
นี่ก็หมอกน้ำหมอก
อืมอ๋อเป็นน้ำไหมอ๋อมากเลย
หมอกน้ำ เฮ้ยกินนะ
นี่นะเฮ็ดตัว
อ่า มียกขึ้นนะรถขึ้นครับ
อ๋อ โอเคบ๊ายบายปอ <laughs> มาพุกมาพุกมาแม่แทงค่ะ
เออภาษา
โอ้ยถนนยาว ไป นี่นะคะ บริเวณวัด มาน้องแป้งติดวัดเป๊ะๆหน้าวัดเลยนะคะ โอ้ย ไปต่อค่ะ วันนี้เอาให้คุ้มค่ะ นานๆก็จะได้ เอ่อมาแบบนี้ทีนึงนะคะ ก็ ถนนที่วัดก็ยังเละเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังเละเทะเหมือนเดิมนะ
อ๋อคงสอง
ก็ นี่นะถนนวัดก็ จะประมาณนี้ ก็
อ๋อนั่นเป็นตั้นตรงใต้เนาะ
จะมีตาลกองทราย
ว่ากัน
วัดวัดบ้านน้องแป้งก็มันเหมือนแบบอยู่สูงนิดๆนะคะก็เหมือนแบบร่มรื่นมากนะคะ
ทำอะไร
เอาเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน <laughs> ดูดูกระเป๋า
ดู
<laughs> แค่สองวันเองนะ แต่ก็ไม่รู้มันหนักอะไร เออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยจัดเข้าข้างในเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาของไป ไปตลาดแล้วต้องเอาของใส่นะคะ ไปไม่มีอะไรโอ้
จะต่อยหก
<laughs> เดี๋ยวเอาต่อยหัว <laughs> โอเค จะไปแล้ว นี่นะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันในตลาดกับพวกเราอีกไปเจอกับใหม่กับอะไรนะ
ใช่เอ่อหอมหนุ่มนี่ไม่รู้ว่ามาไหมคือเมื่อวานบอกว่าไม่มาอะไรประมาณนี้คือมาคนเดียวเนาะเมื่อเมื่อก่อนว่าจะมากับน้องอะไรประมาณนี้มั้ง
หอมหนุ่ม อ๋อไม่รู้ว่ามา อ๋อ ใหม่ อ๋อ ก็ว่าไม่แน่ใจว่าเขาตอนนี้รออยู่ที่ ที่แถวตลาดนะคะ ไม่รู้ว่า
ค่ะ
เขา จะรออยู่ที่หอนาฬิกาว่าเขาจะมากี่คนนะคะ รอดูนะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันอีกคลิปนึงนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ น้องแป้งกำลังถอยรถ